สวัสดีค่ะทุกคน เราเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเพจสาวอีสานพลัดถิ่นนะคะ พี่น้อง ไปหากินอยู่ไกลไกลเมืองจีนพุ้นนะ <laughs> มาค่ะมา มื้อนี้ได้เมนูอะไรเอ่ย เมนูนำเสนอเด้อค่ะพี่น้อง เมนูยำไข่ต้มเนาะค่ะพี่น้อง เมนูยำไข่ต้มนี่ก็เป็นเมนูเหมือนกับเมนูล้างตู้เย็นบ่พี่น้อง ไข่มันเหลือ 10 กว่าหน่วยไหมคะ เอ้า แสบตา ไข่มันเหลือ 10 กว่าหน่วยในตู้เย็นเนาะพี่น้องคะ ก็เลยเอาไข่น่ะมาต้มไว้เนาะ เพราะว่ามื้ออื่นวันเสาร์นะคะ มื้ออื่นสิไปซื้อของ ก็สิไปซื้อไข่มากักตุนไว้เนาะค่ะพี่น้อง ดังนั้นเราต้องเคลียร์ของเก่าออกให้หมดเนาะ เราเอามาต้มไว้แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ ก็ไว้ถ้ากินได้คือเก่าเนาะหมู่เจ้าพี่น้อง แต่เฮาซื้อแผงใหม่มาปุ๊บ เฮาก็เอาไว้ถ้าทอด ถ้าเฮ็ดเมนูอื่นๆ ต่างๆ นานาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็เลยนึกหยังบ่ออกค่ะพี่น้อง ต้มไข่ไว้ตั้งแต่มื้อเช้านี้แล้ว แต่ว่าบ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินเด้อค่ะ นั่งคิดไปคิดมา นั่งไปนั่งมา เฮ็ดหยังกินได้วะ พอดีออกไปธุระ พอดีออกไปธุระเนาะพี่น้อง ออกไป นั่นแหละค่ะ ออกไปธุระ ขี่จักรยานออกไป ฝ่าแดดออกไปเด้อค่ะหมู่เจ้าพี่น้อง 9 โมง 9 โมงกว่า แดดแอมแซม แดดอึมซึม แดดจ้างอีหยังก็แดด เคลื่อนอีเด็ก แดดแอมแซมนั่นล่ะพี่น้อง แดดฮ้อนฮ้อนพี่น้องค่ะ ทุกคน ฮ้อน ขนาดแดดในมื้อเช้าเด้นี่ค่ะหมู่เจ้าพี่น้อง ก็เลยฉุกคิดตอนนั้นเลย บ่ได้วางแผนไว้เลย แต่ว่าต้มไข่น่ะก็บ่ได้วางแผนว่าต้มไข่เฮ็ดอีหยังเนาะค่ะหมู่เจ้าพี่น้อง รู้แต่ว่า รู้ต้องว่าต้องต้มไข่ รู้ต้องว่าต้องต้มไว้ เพราะว่ามันสิ ย้านมันเสียเนาะ ย้านมันเน่าเนาะพี่น้อง ระหว่างขับรถ ระหว่างขับจักรยานกลับบ้านเด้อค่ะพี่น้อง ก็นึกขึ้นได้ว่า เออ เฮาไปแวะซื้อหมูบดบ่ เอาไปเฮ็ดยำบ่ ยำไข่ต้มบ่ เฮาต้มไข่ไว้แล้ว ดังนั้นเด้อค่ะ จัดการเลย ซื้อหมูแล้วก็ซื้อผักขึ้นฉ่ายเด้อค่ะพี่น้อง ผักขึ้นฉ่ายสวนเจ้าของ กินไม่ ปงบ่ทันคนกิน <laughs> ขึ้นฉ่ายสวนเจ้าของปงบ่ทันคนกินค่ะหมู่เจ้าพี่น้อง ก็เลยแวะซื้อเนาะค่ะ สองอย่างนี่ล่ะ พริกกะมีเป็นพริกหน่วยนะคะ เหลือบ่หลายก็ใส่นั่นล่ะ ของทุกอย่างในตู้เย็นเราต้องเอาออกมาใช้ให้หมดเนาะ กะสิเบิดแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปมื้ออื่นนี่จัดการรวบรวมซื้ออันใดเบิดก็ค่อยว่ากันเนาะพี่น้องค่ะ มาค่ะพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่างเด้อค่ะ เรามาเริ่มกินกันเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เบิ่งไข่เฮา มื้อนี้เฮาสิยำไข่สามหน่วยเด้อค่ะ ทุกคน เอา อันนี้ก็เดืองเงือบเดืองเงือบอยู่หมู่เจ้าพี่น้อง ว่าสิขวมบ่นี่ เขาสิได้กินบ่นี่ ทำไมมันเดืองเงือบเดืองเงือบแบบนี้ ตาย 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 เอา เดืองอีกบ่ เดืองอีกบ่พี่น้อง มันสิเดืองอยู่เด้นี่เนาะ เอาได้ล็อกไป เอาได้ล็อกแล้ว เอา มื้อนี้ก็เฮ็ดไข่สามหน่วยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไข่สามหน่วยกินคนเดียวเด้อค่ะ เพราะว่าลูกสาวนางจะไม่กิน นางจะสั่งเนาะ เพราะว่าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นางจะสั่งเนาะค่ะ พี่น้องแซ่บ แซ่บ กินมะเขือเทศนำ พริกก็ใส่ มื้อนี้พริกบ่ได้ตำเด้อค่ะ ใส่พริกอัน พี่น้องเห็นตอนพริกบ่ เราจะหั่นเป็นแว่นๆ นะคะ พริกอ่ะ หั่นซอยเอาเนาะ แซ่บพี่น้องแซ่บ นี่ค่ะ เราจะกินกับผักแกล้มของเรา ผักแกล้มของเราจะเป็นผักกาดนะพี่น้อง ผักกาดก็จะหมดแล้วเหมือนกัน แซ่บ แซ่บเจ้าพี่น้อง จักสิเอิ้นเมนูหยัง เมนูบ่ได้คิดแหมค่ะ เมนูไม่ได้คิด พี่น้องจ๋า มึงดู ถืกพริกพี่น้อง เผ็ดแฮง พี่น้อง แต่สิบอกว่าแซ่บ เมนูนี่แซ่บอีหลี ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ ลองทำกินดูเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเมนูหน้าเราจะมายำไข่อะไร เดี๋ยวไข่ดาว ไข่ดาวให้ดูด้วยพี่น้องค่ะ เราจะมากินยำไข่ดาวด้วยกันเนาะ พี่น้อง เอาคำใหญ่หลายมันสิตา โอ้ย เอาคำใหญ่หลายมันสิตาสวดเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เบิ่งดู มึงดู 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 แซ่บพี่น้อง อ้าว น้ำย้อยบาด น้ำย้อย น้ำย้อยมือพี่น้องจ้ะ ทุกคน น้ำย้อยมือ ทุกคน ข้อยต้มบักตูมไว้ข้างหลัง หอมหอม เพิ่นต้มจัก เขาสิว่าจั่งใดวะ เพิ่นต้มจักนาที เพิ่นต้มเอาน้ำท่วมบ่ เอาน้ำท่วม เอาน้ำท่วมบักตูมบ่ อันนี้ท่วม พอเห็นปิ่มๆ พอเห็นน้อยๆ นี่ค่ะ บ่ท่วมเบิดดอกพี่น้องค่ะ มาค่ะ อะไรดิ้นได้อยู่ข้างหลังพี่น้อง <laughs> ลูกสาวนั่งเล่นแล้วนั่งมาพัก 10 นาที ได้โอกาสนั่งขนอนเลยค่ะ อย่านอนเพลินเด้อ พี่น้องค่ะ แซ่บ แซ่บแซ่บ เดี๋ยวจักหน่อยจะไปปิดแก๊สดึงมาเจ้าพี่น้อง ต้มบักตูมไว้ ถ้าข้าวเหนียว ถ้าร้านข้างล่างเพิ่นขายข้าวเหนียวก่อนค่ะ รีบไปซื้อข้าวเหนียวเพิ่นก็ต้มบักตูมเนาะ ไปซื้อข้าวเหนียวมาบ่ายโบกบักตูมไหมคะ มื้อเจ้าพี่น้องค่ะ เดี๋ยวจะไปซื้อข้าวเหนียวมาบ่ายโบกมะตูม อ้าว บู๊ย พี่น้องค่ะ ทุกคนเบิ่งดู ทุกคน มันเป็นตาแซ่บอีหลีเด้ เอาคำใหญ่ๆ เอาคำตาสวดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยสิบ่ตาสวดติบาดที่นี่ เอา กินยั่วๆ ทุกคนกันนะ ให้ทุกคนหิวนำกันนะค่ะ กระเทียมเด้อพี่น้องค่ะ เป็นคนที่ชอบกินกระเทียมเนาะ แต่ว่าคันเฮ็ดกับข้าวแล้วคันลูกสาวบ่กิน คันเมนูใดลูกสาวกินนำก็ใส่น้อยๆ ลงเนาะค่ะ หมู่เจ้าพี่น้องค่ะ ใส่น้อยๆ ลง เพราะว่านางได้กินกระเทียมแล้วนางบ่กิน ไปแล้วค่ะทุกคน ไปเอาบักตูมออกก่อน